ยาวมา บ้า
อุ้ยโอ้โห <laughs> มีใครอยากจะจัดมีดแบบสักตัวไหมครับ
<laughs>
เฮ้ยท่านเอ
โอ้โห
Gonna get up, gonna get up, gonna get up again.
เอ้ย
ลืมซื้อสีไฟมาอีก
ผมอยู่เอบนนะ
โอ้ย
อยู่ยาวครับ ถ้าเผลอ ถ้าเผลอเผลอก็บุกยาวครับ
โอ้โห
โอ้ยเอาว่ะโอ้ยลูกซองกี่ตัวอะ
เอาแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เยอะเยอะเยอะองเอด้วย
ถ้ามันลงไปไหนเดี๋ยวมันกดติดไฟ แค่ไป
เอบนจะเข้า อุ้ยเอบนเอบน
บอลบนบน
โอเค
บอกแล้วว่าซับบอกแล้วว่าซับอยู่
เย้ผมไม่น่าสับเล่นเลยเมื่อกี้ ช้าไปวิเดียวเอง เหลือสองตัวนะ น่าจะอยู่ฐานนะพี่นั่นเนี่ย
อยู่อยู่อยู่หลุมอยู่หลุม
ไหน
เอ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 
เรนโบว์เรนโบว์
เอาเอาเพื่อนเพื่อน
เรนโบว์จัดงามๆอือหือ
นี่อยู่ไหน
ยาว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 
โอ้ยยาวยาวยาว
หนึ่งมาพี่
ด้วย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 ทันไหมทันไหม
โอ้ยเจ็บจัดเจ็บจัดโอ้ยเหลือสอง
<laughs>
ไอ้เกาะยี่สิบด้วยชีวิต
แม่งเหลือสอง
เหลือสอง
ยาวเหมือนเดิม จะซับบนให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลูกซองเขาก็ได้นะลูกซองเขามานะ อันนี้มันกว่านะ <laughs> ใช่ไหม เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เอบน
เข้าแล้วพี่ลงลงสามแยกแล้ว
มาเงียบจริงนะเอบนอะ
ตัวนึง
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะยาวยาวยาว
ยาวยาว
<laughs>
แหกเลย
เนี่ย เนี่ย
แต่ดูบนไปเลยเฮียผมดูแท่นให้
เอ้ยเอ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 
เอ้ยวางแล้ววางแล้ว
แท่นแท่นแท่นตัวหนึ่งพี่แท่นแท่นแท่น
ในห้องเอ
ระวังนะ
อะไรน่ะ
ปะเฮ้ยอะไรวะเฮีย
อะไรไปปรับควันโชว์เขาเฉยเลย
เมาส์ลวน เมาส์ลวน ไอ้เฮียไปกลางตับไปนั่นเฉยเลย
แล้วควันเขียวด้วยนะ
เฮียเมาส์ลวน
<laughs> จบแล้ว เมื่อกี้เนี่ยโหควันเขียว ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ดีนะไม่ได้ป่า ถ้าป่านี่บันเทิงเลยนะ
เมาส์มันลวนไง
ลูกกิ้งลูกกิ้งอะไรอ่ะ
นี่เมื่อกี้ เออลูกกิ้งมันมันโดนลูกกิ้งมันไปปึ๊ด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 เลย
อืม
บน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 เดี๋ยวสไนตัดบนให้ ใจเย็นก่อน
แท่นลงแท่นลง
ดูแท่นหน่อยดูแท่นหน่อย
เฮ้ยเฮียท่านเอง โอ้โห หน้าเด้ง เบลเล่เด้งละ ท่านเออ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อื้อหือเรียบร้อย
ถือมีดปืนอยู่
ตอนนี้อยู่เอเล็กเอเล็ก
โอ้ยเอ้า
สองเออ่ะ
โค้งโค้งเอ
อืม เรียกไม่เหมือนกันด้วย
เม็ดเดียว
แต่ละคนเรียกนะ
<laughs> ผมเรียกเอลึกกับสองเอนะ แล้วแต่คนเรียกแล้วกัน อ่าแล้วชุมพร ถือมีดแบบนี้
<laughs>
<laughs> อ่าแล้วครับ ชุมพรอย่างนี้
อย่านะ อย่านะครับ <laughs> อย่าเล่นนะครับ
<laughs> เรนโบว์ถือเอ่ออะไรวะระเบิดควันแบบนี้
ถอยมันถอยไป
เดี๋ยวมันตอบแชทเพื่อนอยู่
อ๋อ
ไปสั่งของไปแล้วมันสนใจ
แล้วไป <laughs> เรนโบว์ว่าเท่าไหร่เมื่อกี้ชุมพรถือมีดแบบนี้
เอ๊ะปล่อยชุมพรแบกไหมยืนล้อกัน
โอ้ยเขาใจเย็น ท่านเอท่านเอ
แท่นแท่นแท่นโดดหน่อยโดดหน่อย
อ่าแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยก่อนโอ้โห
อื้อหือ
หน่อยเรนโบว์จะตายแล้ว
ขอยี่สิบมันมีพลัง
<laughs>
เอ้าเหี้ยเอ้ยหงายเลย
โอ้ยสวยจริง
เอ้าเฮ้ย
ยาวนะยาวนะ
เฮียตายเลย เป้ง
ระเบิดยาว
ขึ้นขึ้นเอบนแล้วขึ้นเอบนแล้ว
ขึ้นบนขึ้นบน
ด้านขวา นะพี่นะระวัง
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห ไม่น่าตัด
มามาตะมานะหน้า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 
อืม
นั่นแหละสามแยกอะ
โอ้ได้ยินผมแล้ววะ
เข้าบี
ตัวนี้ปืนอะไรอ่ะ
คิดคิด
อ่านี่คิด
เพชรเพชรแบตป่ะพี่เพชรแบตป่ะ
แรงด้วยแรงด้วย
โอ้คิดแรงด้วยโอ้
เอ้ยมันมันแยกคู่หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วมันอัดผมเละแล้ว
คิดโดนมันเม็ดเดียว ขวาขวาล่าง
โอ้โหย
เลือกมุมดีที่ไหน
ปิดแล้ววะ
เหลือตัวเดียวตัวเดิมเลย
ต้องเหลา
บ้านหน้าบ้าน
นี่ไงขอคืนขอคืน เอาไงดีเหลือวินท้ายแบบนี้ <laughs> มีใครอยากจะจัดมีดแบบสักตัวไหมครับ
<laughs>
เฮ้ยท่านเอ
โอ้โห
ท่านเอตัวปะวะอ๋อเพื่อนเราอ๋อเฮียนี่ปะอีกตัวนึงปะ
เหลาพี่เหลาตัวท้ายแล้วเหลา
ตัวเท้าตัวท้ายตัวท้าย
ตัวนี้อยู่บ้าน
ผมมาแล้วเอ้ย ทำไมไม่ตาย
ใจร้ายเกิน
ไม่ได้ใจร้าย
แล้วแต่ดวง แต่เราต้องต้องอยู่ใน ที เอส อะเฮียไม่งั้นเราออกเราเข้าไม่ได้แล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
โค้งเอดันครับพี่อุ้ย
โอ้สวย
กระสุนหมดพอดี
โค้งเอโค้งเอพี่โค้งเอ
ระวังนะเอเล็กข้างหน้า
โค้งเอโค้งเอพี่บัส อยู่บน อุ้ยลงมาแล้ว
อยู่แท่นตัวหนึ่ง
อยู่บนแล้วตรงนี้
แต่แท่นตัวท้าย
แทนพี่
ท่านโอเค เฮ้ยเอาสวนหมดไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวโดดปาดให้ มา โอ้ยเหี้ยกูซัดกำแพงหมดเลยอะ
<laughs>
เอ็นเหลือหนึ่ง
ตอนแรกอ่ะผมจะเอาโมสวนไปทีหาเอ้ยกระสุนหมด
ยาวมา ไอ้บ้า
อุ้ยโอ้โห <laughs> เฮ้ยระเบิด โอเค โอ้ยสามแยกพี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
สามแยกตัวเดียวตัวเดียว
ยิงไม่โดนเจ็บคู่เลยแท่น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 ตัวนี้อยู่แท่นเจ็บแล้ว
นั่นแหละ เหลือ นั่นเอง อือหือ
เฮ้ย เออ ยืนทำเหี้ยอะไร
ระวัง ระวังตัวอื่นนะครับ แบบตัวสวนอะไรเงี้ย โอ้ย
ยาว
สวย กำลังเอาซองเล็งหัวเลย ยิงไม่โดนด้วยประเด็นอะ
พวกเราไม่พี่
ต้องเหล่าแล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยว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 
รอเลยพี่มอย
ยิงศพยิงศพ
ตบหาเดี๋ยวดังนะ มีประเด็นนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหงาย
อุ้ยโอ้ย เอเล็กเอเล็กไอ้ท่านเอเอเล็กเฉยเลย
บนตอนนี้
ตัวนี้ตัวนี้อยู่บนตัวนี้อยู่บนอยู่แท่นบีอะ
ดูไป
โอ้ย
โอเค
โอ้
เอบนเอบน
อย่างซากอย่างซากเลย
ไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วหน้าหน้าดิสคอร์ดอะ
เรียบร้อย เอ๊ะทำไมเล่นฝั่งนี้มันไวจังว่า ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยากกูเลย
โอ้โหปืน
ไม่เอาดูแม่งเอาปืนมายิงเนี่ย
เควัน
เฮ้ย
อืม
ไปแล้วไปแล้วโค้งโค้งโค้งหลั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 งเฮียไก่อะ
เอเล็กบ้านเราอ่ะ เฮียไก่ลองหันหลังหน่อย
เฮียไก่หลัง หลัง
นั่นแหละสวย
เอเอโดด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 
เรียบร้อย
ไม่ไม่เมื่อกี้คุยโทรศัพท์อยู่ไง มีหูข้างด้วย เลยตอบอะไรไม่ได้
<laughs>
คุยโทรศัพท์กับลูกค้าอยู่ก็เลย
โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียพาตาไปกินข้าวแป๊บนึง
เดี๋ยว <laughs> โอเคครับ
ไปตาไปตาลองไหนอ่ะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวรอหน้าบ้านเฮียนะ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm